อ่ะไหนทีนะตอนนี้ก็เด็กๆก็มาทำหน้าที่นะครับผม FC
เจนยาธาตุได้สิ
หน้าที่ของตัวเองที่ต้องรับผิดชอบตอนเย็นนะครับผม เก็บกวาดนะครับ เคลียร์หน่วยเคลียร์ทำความสะอาดเด้อ ดูแลรักษาเอา กวาดแรง ฝุ่นจะฟุ้ง นั่นแหละดีแล้วดีแล้วกวาดเอา
ใช่พี่แดงเหนื่อยกับซาเล้งนี่แหละ ตัวร้อนจีเลยนี่
เดี๋ยวก็ได้นอนบ้านหลังใหม่แล้ว มีห้องมีประตูเรียบร้อย ได้การในงานทำก็ซื้อแอร์มาติด เดี๋ยวจบมาเป็นหมอเป็นครูก็หาตังมาติดองค์ติดแอร์ นะ คุณพ่อก็ บอกให้อย่ากดแรงอย่ากดแรง เด็กนี่ ลุงบอกไม่เคยฟังเลยนะบอกแต่ครั้งเลยนะ เดี๋ยวลุง ห้องก็ถือว่าไม่เล็กนะก็นอนได้สบายนะไอ้ทีนะ นอนคนเดียวได้สบายหรือสองคนก็ได้นะครับผม เจ๋วนะครับ <coughs> ตัวนี้มันเป็นนูนเนาะเนาะ นี่เนาะเนาะ นี่
ครับ
หาอะไรทุบๆเอาป่ะ ไม่ได้เนาะ กดน้ำมันจะสาดเข้ามา เราทำเป็นปูนเนาะพอเนาะเอาเป็นทำปูนไปขอบสูงๆหน่อยเนาะ กดน้ำมันไหลเข้ามาเนาะ เดี๋ยวทำเป็น
ทำเป็นบัว
นึก บัวขึ้นมา
ครับบัวกันน้ำก็ได้
นั่นแหละ กันน้ำฝนสาดเข้ามานะครับผม
เก็บก่อนนะท่านผู้ชม โอ้เด็กๆดีมากเลย
ดี
ดีไหมลูก
ดีดี
อยากเห็นภาพแบบนี้ทุกวันนะ
ถ้าบ้านเสร็จลุงต้องมาเวะมาดูตลอดนะต้องทำความสะอาดนะไม่ใช่ว่า
อย่าลืมนะเป็นหมอรักษาลุงด้วย
ถ้าเห็นไม่สะอาดแล้วลุงสั่งรื้อหมดเลยนะ
เอาดีมาก ฟังเรื่องเลยเหรอ
รื้อแหละ ถ้าไม่รักษาความสะอาดลุงสั่งรื้อแหละ
เอา หมอจะปลูกเอาไว้ดิ
ต้องทำความรักษาความสะอาดทุกจุดทุกมุมต้องสะอาด
เก็บไว้
มีบ้านรักษาความสะอาด เห็นไหมบ้านลุงอ่ะรกจังจะเอาตามแบบลุง <laughs> อ่ะดีดีดี ช่วยกันดูแลนะครับผมจะได้อยู่กับบ้านนี้นานๆแล้วก็มันน่าอยู่นะ ถ้าทำความสะอาดมันก็น่าอยู่นะครับผม ดูบ้านผมมันไม่เคยทำความสะอาดก็ไม่น่าอยู่
น่าต้องไปกับลุงหาเลย
นั่นแหละ ถ้าสะอาดก็น่าเข้ามานอนเข้ามาอยู่เข้ามาอาศัยนะครับผม FC นะทีมงานแล้วก็จะเดินทางกลับนะครับผมคราวนี้นะครับ พรุ่งนี้น่าจะจบงานฉาบนะครับผมพรุ่งนี้นะ
ไปเราไปกับลุงบาวเลย
ไปกับลุงเหรอ
เออ พามันไปหน่อย
เออ ไป เออ โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็เก็บตัวกลับบ้านนะทีนี้ รอครับ รอ สวัสดีครับ